จังหวะที่เจอจังหวะที่โดนหรืออะไรก็ว่าไปนะ มันก็มีโอกาส ที่บรรจบเข้ามา โดนนะครับ แต่เชื่อเถอะนะครับ FC นะเชื่อเถอะ ถ้าเราคิดว่าเราไม่ได้ทำเราสู้ไปเถอะนะครับอย่าไปถอยอย่าไปหนีนะครับไม่ต้องไปสนใจใครทั้งนั้น ถ้าเราคิดว่าไม่ได้ทำสักอย่างสู้หัวชนฝาเลยนะครับ จริงๆสู้จะได้เห็นความยุติธรรมนะครับเราจะได้รู้ว่าใครเป็นใครยังไงยังไงแบบไหนเลย ว่ากันอย่างนั้นเลย ก็พูดง่ายๆว่าฟ้ามีตา คนดีเขาจะเห็น ผีสางเทวดาเขาเห็น FC เห็นไหม แกพอถึง ขั้นที่ วิกฤตเนี่ยก็จะมีคนเข้ามาคอย support คอยช่วยเหลืออยู่ FC สังเกตไหม ถึงทางที่มันจะออกลูกทางตันแล้วเนี่ย ก็จะมีคนเข้ามาคอยช่วยเหลือ คอย ประสานงานหรือว่าคอยปรึกษาเป็นที่ปรึกษานู่นนี่นั่นเห็นไหม อย่าลืมว่าลุงอ่ะเขามีคนคอยช่วยเหลือเยอะ คนที่เขาดังๆทั้งนั้นเลยคนที่เขา ระดับเอาพูดง่ายๆคนที่เขามีชื่อเสียงเลยล่ะ เขาอยู่ข้างหลังแต่เขาไม่เคยแสดงตัวออกมาเลยเพราะว่ามันเป็นเรื่องที่ไม่ค่อยดีไง ถูกไหมเขาจะไม่สามารถจะออกมา แสดงตัวอยู่ว่าข้างนอกล่ะ แต่ เชื่อเถอะต่อไปถ้าเกิดมันไม่มีเรื่องราวพวกนี้เกิดขึ้นแล้วเนี่ย เขาอาจจะเปิดตัวมาก็ได้ ก็เราต้องดูไงนะแอดว่าเราต้องดูว่าก็มีคนมีข่าวมาว่าเอ้ย จะมีการปองร้ายกันไหมจะมีการนู่นนี่นั่นกันไหมเราไม่เชื่อหรอกตรงนั้นน่ะ ไม่มีเชื่อแน่นอน จะมีการทำร้ายร่างกายอะไรอย่างนี้นะแอดยังไม่ได้คิดไปถึงตรงนั้น อย่าลืมว่า แกก็ไม่ได้มี พูดง่ายๆนะ นอกจากโซเชียลแล้วเนี่ยศัตรูภายนอกเนี่ยมันไม่มีเลย แล้วแกก็ไม่เคยไปหาเรื่องใครด้วย มีแต่คนมาหาเรื่อง แกไม่เคยไปหาเรื่องใครนะ เอาจริงๆที่ดูมาเนี่ย แกก็อยู่ในส่วนของแกเท่านั้นเองมีแต่คอยช่วยเหลือคนอื่น อันนั้นนะมันไม่ได้มีปัญหาอะไร ก็คือเขาไม่ได้มีศัตรูเอาพูดง่ายๆเขาไม่ได้มีศัตรู ใช่ ก็ ฝั่งตรงข้ามมันบอกว่าพูดไม่ได้มันว่าอย่างนั้นนะ <laughs> แค่พูดว่าขาวขึ้นอ้วนขึ้นเนี่ยก็พูดไม่ได้นะ FC นะแปลกไหม บอกว่าเอาเรื่องภายในออกมาพูดข้างนอก เอ้าอันนี้มันเป็นเรื่องร่างกายของญาติของเขาเขามาพูดไม่ได้มันก็ผิดแล้วนะครับ FC เขาพูดได้สิถูกไหม เรื่องแบบนี้ก็คุยกันได้ แม่จะไม่ให้บอก FC จะไม่ให้รู้เลยว่าภาษากายคือแกน่ะ รูปพรรณสันฐานแกเป็นยังไง เห็นไหมล่ะเขาก็ต้องบอกสิว่า ตอนนี้เป็นยังไงเป็นแบบไหนผิวคล้ำผิวดำหรือว่ากินไม่ได้นอนไม่หลับนู่นนี่นั่นก็ว่าไป พอเขาบอกอ้วนท้อนแข็งแรงเนี่ยมันไม่พอใจ ขาวด้วยไม่พอใจ <laughs> เฮ้ยมันจะอยู่สบายเกินไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยเห็นไหม ไม่พอใจ เห็นว่าไม่พอใจเขา หาว่าเขาอยู่สบายเขาว่างั้นมันไม่สบายหรอกอยู่ในนั้นมันไม่มีสบายหรอกแต่มันไม่ได้ทำอะไรหนักหนาไงแต่อยู่ข้างนอกยังหนักกว่าเอาพูดง่ายๆ ลุยแดดลุยฝนนะครับ ทำงานหนัก ปีนป่ายหลังคานู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยแต่อยู่ในนั้นไม่ได้ไปทำอะไรเนี่ย มันไม่ได้โดนแดดด้วยซ้ำไปขาวขึ้นก็ไม่ใช่เรื่องแปลกเพราะแกก็เป็นคนขาวอยู่ ขาวขึ้นก็ไม่ได้เรื่องแปลก เห็นไหม ก็ไม่ใช่ปัญหา มันอิจฉาอะไรนักหนา <laughs> ไม่รู้ก็พูดถึงเนี่ยแล้วว่าจะเล่นงานป้าด้วยนะมันจะเล่นงานป้าด้วยนะว่า ป้าเอาเรื่องข้างในมาบอกข้างนอก เอ้าเขาบอก ในโครงสร้างของตัว สามีเขาอะมันผิดตรงไหนอะ เขาไม่ได้บอกเฮ้ยห้องนี้มันติดกับห้องน้ำนะไอ้ตรงนี้มันติดกับตรงนู้นตรงนี้เขาไม่ได้บอกแบบนั้น ใช่ไหม ข่าวโทนี่อ่ะ คงไม่จริงแล้วบ้างนะโทนี่ใครโทนี่เนี่ยนะ FC โทนี่คือใคร โทนี่คือใครนะ มันต้องถามว่าโทนี่คือใคร ไอ้ที่เขาจับเรื่องที่หรือเปล่าเรื่องที่หรือเปล่า ไม่ยังไม่มีข่าวนะ FC นะถ้าดูข่าวไอ้ก็ดูข่าวอยู่นะ ถ้าเป็นที่ มันไม่ใช่โทนี่เนี่ยมันไม่ใช่เนี่ย อันนั้นมันจอนนี่ไม่ใช่เหรอ เขาชื่อจอนนี่เนี่ยไม่ใช่โทนี่ จอนนี่อันนั้นจะไม่มีข่าวเลยเขาคงไม่ทำอะไรหรอก อย่าลืมว่าบุกรุกป่าอย่างดีก็ อาจจะติดคุกหรือไม่ก็โดนปรับ ก็โดนปรับติดคุกแค่นั้นเอง มันไม่ได้หนักหนาอะไร FC บอกได้เลยอะ แล้วมันก็เป็น 5-6 ไร่เองมันไม่ได้เยอะไง เห็นไหม มันไม่ได้มีความอย่างดีก็ โดนปรับแล้วก็ติดคุกบ้างนิดหน่อยนะหรือครั้งแรกก็รอลงอาญาไป ก็แค่นั้น ใช่ข่าวปลอมเยอะมันไม่ใช่หรอก โทนี่เป็นแฟนค่อยเหรอ อ๋อ นะแอดบอกได้เลยว่า ข่าวช่วงนี้นะมันข่าวมั่วข่าวปลอมเยอะ คิดดูที่ของลุงยังมีเลยบอกจะหนีบ้างอะไรบ้างเห็นไหม บอกว่าโดนซ้อมบ้างนู่นนี่นั่นเห็นไหมทำให้ป้านี่กังวลไปเลย <laughs> ถามว่ามันมีเหตุการณ์แบบนั้นไหมก็มีนะ มันมีจริงๆมีเหตุการณ์แบบรับน้องใหม่มั่งอะไรมั่งมันมี แต่มันอาจจะไม่เยอะ ไม่ได้มีปัญหาอะไร แต่แอดว่าเนี่ยแกอยู่เป็นอยู่แล้วล่ะลุงแกอยู่เป็น แกเป็นคนที่เผื่อแผ่คนอื่นอยู่แล้ว อย่างสมมุติว่าแกเข้าไปเนี่ย แกก็ได้มามงมาม่าเห็นไหมเอาไปแจกนู่นนี่นั่นก็เขาซื้อใจคนข้างในได้อยู่แล้ว ใช่ไหมเขาได้ประกันตัวออกมาแล้วใช่แอดว่าเขาก็ประกันตัวออกมาแล้วล่ะเขาไม่ได้ไปติดหรอกนะอันนั้นเป็นคดีป่าเป็นคดีที่ป่าครั้งแรกด้วยเนี่ยเขาได้รับการประกันตัวอยู่แล้ว ก็เหมือนกับขานี้แหละ เขาก็ได้รับการประกันตัวอยู่แล้วซึ่งไม่เกี่ยวกัน ไม่เกี่ยวกันนะครับ เพราะมันเป็นคดีครั้งแรก ในการบุกรุกเนี่ยนะอย่างเต็มที่ก็เสียค่าปรับ ค่าปรับแล้วก็ โทษจำก็รอลงอาญาไป ก็ทุแต่ว่าที่นี่โดนยึดนะที่นี่โดนยึดไปแล้วก็ รีสอร์ทก็ไม่แน่อาจจะโดนทุบออกโดนรื้อออกไปเขาให้รื้อออกไปแค่นั้นเอง ก็จะยอมขาดทุน ยอมเจ๊งก็ว่ากันไป มันก็ถูกต้องแล้วไง ถ้ามันเป็น ป่าเนี่ยมันเป็นป่าสงวนที่เขาให้ชาวบ้านเขาทำมาหากินเนี่ยเราก็ไปทำไปปลูกรีสอร์ทปลูกอะไรมันไม่ได้อยู่แล้วอันนี้มันเป็นเรื่องที่ถูกต้องเลย ซึ่งเขาก็มีกฎหมายออกมาเป็นฉบับเดียวกันทั้งหมดเลย เป็นฉบับเดียวกันทั้งหมดเลยคือคุณเข้าไปเนี่ยคุณไม่ได้เป็นเครือญาติเขาที่พูดง่ายๆว่าเครือญาติของเขาที่ สืบสันดานออกมาอย่างเงี้ยมันก็คนละเรื่องใช่ไหม คุณไม่ได้ เป็นญาติสนิทมิตรสหายเขาคุณเป็นคนอื่นที่ เข้าไปทำมาหากินแล้วไปสร้าง โรงเรือนไปสร้างรีสอร์ทเงี้ยมันไม่ได้ไง แค่วัตถุประสงค์ก็ผิดแล้ว เอาง่ายๆ <coughs> เครือญาติเขาเนี่ย ที่คานตามกันมาออกมาเนี่ยแล้วไปทำรีสอร์ทก็ไม่ได้นะ ก็ไม่ได้เขาให้เขาไม่ทำเขาให้ทำกินมันเป็นที่หลวงอ่ะเขาให้ทำกิน เขาบอกว่ามีโฉนดมีโฉนดเขาก็จะดูเขาโฉนดว่าโฉนดนั้น ออกชอบด้วยกฎหมายหรือเปล่า ออกมาชอบด้วยกฎหมายไหมเขาก็จะดูว่า ใครเป็นคนออก เห็นไหม ในเมื่อว่าโครงการตรงนั้นมันไม่มีโฉนดมาก่อน มันเป็นทปท.5เป็นสปก.อะไรอย่างเงี้ย ซึ่งการที่จะเปลี่ยนแปลงเป็นโฉนดได้เนี่ยมันต้อง เปลี่ยนกฎหมายเลยนะ <laughs> ต้องมีบทบัญญัติลงมาก่อนนะว่าที่ตรงนี้ให้เปลี่ยนแปลงนู่นนี่นั่นน่ะมันไม่ได้ ก็ไม่รู้เขาออกโฉนดได้หรือเปล่า ถามเอาง่ายๆว่าตรงนั้นน่ะ ซื้อขายเหรอซื้อขายได้ด้วยเหรอ ถ้าเป็นที่ดินหลวงมันซื้อขายไม่ได้ ก็คือเครือญาติ ส่งให้แก่เครือญาติเท่านั้นส่งคืนให้กับเครือญาติต่อเครือญาติเครือญาติไป นะเขาเรียกว่าพี่น้องคานตามกันออกมาก็ได้ แต่ไม่ใช่ซื้อขายนะครับซื้อขายคนที่นอกเหนือกว่า เครือญาติกันอ่ะมันก็ไม่ได้แล้ว แค่ซื้อขายก็ไม่ได้นะแค่คุณเข้าไปอยู่คุณเข้าไปทำมากินก็ไม่ได้อีกนะ แต่ถ้ามันเป็นสค1ได้เลยไม่มีปัญหาเลยนอกจากสค1นอกนั้นไม่ได้ มันผิด มันเป็นกฎหมายฉบับเดียวกันทั้งหมดอะทั้งประเทศอะเหมือนกันแบบที่นี่เหมือนกันเลยเหมือนกันเป๊ะๆเลย คุณไม่มีสิทธิ์ไปซื้อหรือไปทำที่ในของเขาด้วยก็ได้อะไปทำก็ไม่ได้ ถ้าคุณไม่ใช่เครือญาติกัน ไม่ใช่ญาติพี่น้องอะเอาง่ายๆไม่มีสิทธิ์ไปทำ แล้วจะออกโฉนดได้ยังไงในเมื่อแค่มีใบแค่เสียภาษีดอกหญ้าเท่านั้น มันทุกคนก็จะมีใบสมุดเขียว ประมาณแค่นี้เองนะครับ เพราะว่าที่ของรัฐนะ คุณยกให้คนอื่นไม่ได้นอกจากเครือญาติ ยกให้คนเครือญาตินะได้อยู่เครือญาติคนไหนก็ได้ที่มัน เครือญาติที่ติดกันนะออกมาเรื่อยๆเป็น อย่างพ่อแม่ก็ต้องมีลูกแม่ก็ให้ลูก ลูกก็ให้หลานต่ออย่างเงี้ยได้เลยอย่างนั้นไม่มีปัญหานะแต่ต้องดูว่าทำวัตผิดวัตถุประสงค์หรือเปล่า คุณทำการเกษตรคุณก็ทำไป แต่ถ้าคุณไปทำรีสอร์ทอันนี้ไม่ใช่แล้วคุณไม่ใช่ ไอ้เกษตรกรแล้ว คุณเป็น พูดง่ายๆ คุณเป็นนายทุนแล้ว คุณรวยแล้ว คุณรวยคุณก็ไม่มีสิทธิ์ไปทำแล้วอ่ะ <coughs> เขาเรียกว่ารวยเกินไป FC รวยก็ไม่ได้นะ รวยก็ไม่มีสิทธิ์เป็นเกษตรกรเนี่ยไปลงทุน50-60 ล้าน70 ล้านเนี่ย อันนี้ไม่ใช่แล้ว ไม่ใช่เกษตรกรแล้ว เพราะเกษตรกรไม่ค่อยมีตังค์ พูดกันตรงๆมีแต่หนี้ นะ ไม่มีเงินฝากมีแต่หนี้ อันนั้นถูกต้อง เพราะฉะนั้นถ้าทำผิดกฎก็โดนจับธรรมดาเป็นเรื่องปกติ ถ้าไม่มีใครไปฟ้องก็อาจจะเฉยๆไปนะ แต่อันเนี้ยเขาเนี่ย เขาไปเล่นใครอ่ะก็ต้องถามตรงนั้นนะเขาก็ รื้อฟื้นเอาหมดสิ <laughs> ถ้าเขาอยู่แบบเงียบๆนะ ชิวๆเงียบๆไปอย่างนี้นะมันก็อยู่ได้นะแอดว่านะอยู่ได้ ถ้าไม่ไปสะดุดเท้าใครนะบอกกันตรงๆ แต่อันนี้เขาไปสะดุดเท้าใหญ่เหลือเกิน <laughs> ไปสะดุดเท้าใหญ่เหลือเกินนะครับ มันก็เลยต้องออกมาในรูปแบบนี้ จริงๆเนี่ย จริงๆเนี่ยเขาก็เงียบได้ แต่อย่างว่าเบื้องบนเขาส่งเบื้องบนเขาสะกิดลงมา บอกให้เคลียร์คนนี้หน่อยสิ มีอะไรบ้าง มีความผิดอะไรบ้างเขาก็เคลียร์นะไง นั่นแหละ คนมันน่ะพูดง่ายๆว่าคนจะใหญ่อะ มันต้องใหญ่ มันต้องใหญ่มีอิทธิพลนะโอ้โหมันต้องใหญ่มหาศาลด้วยไม่ใช่ใหญ่เล็กแล้วคุณไปเตะขาเนี่ย ไปเตะขาระดับใหญ่สุดอ่ะ ซึ่งมันไม่ได้ ถูกไหมล่ะ ถ้าไปเตะขาอย่างคนสูสีกันเนี่ยยังพอไหวยังสู้ได้